สวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ก้าวเข้าสู่งานได้เลยนะครับ
และยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์ชวนชัยกับช่องของ Super Model Network นะครับข้างๆผมนะครับผู้ประสบความสำเร็จนะครับจาก SMD ของเราแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
เดี๋ยวงานจะเริ่มแล้ว แต่งหน้าทำผมแต่งตัวสวย นั่งรอ คนที่ก้าวเข้ามา
ชื่อออนอานันต์บุตรบรรลุนะคะ อาชีพรับราชการครู เข้ามาอยู่ใน SMD ด้วยใจรัก แล้วก็ SMD เป็น สินค้าที่มีคุณภาพนะคะทำให้สุขภาพเราดีค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ
ครับผมพัชชาบุญมนุษย์ครับก็ มารู้จักกับบริษัทนี้ก็ประมาณ1 เดือนพอดีครับ
ครับ
แล้วนี่ก็ทำอาทิตย์แรกก็ได้แสนกว่าบาทครับ
นะครับถือว่าเป็น
ครับคือแผนตลาดนี่ก็โอเคครับทำง่าย
ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ถ้า4 อาทิตย์ก็400,000นะ
ครับครับ400,000
<laughs> รู้จักนะครับคุณพัชชาครับรู้จัก SMD ได้ยังไงครับ
ก็มีผู้แนะนำครับนายกสวัยครับแนะนำ
ครับ อ๋อนะครับแล้วก็เป็นท่านเดียวกันที่แนะนำทั้งสองท่านเลยใช่ไหมครับ
ก็นายกสวัยแนะนำแฟนผมคุณน้อย
ครับ อ่
ค่ะ
ก็คุณน้อยแนะนำผม
า อ๋อนะครับคุณน้อยครับในอาชีพของความเป็นครูเนี่ยนะครับกำลังจะก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจนะครับมีมุมมองยังไงเกี่ยวกับธุรกิจนะครับของชุดกระชับสัดส่วนเพื่อสุขภาพอย่างนี้บ้างครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าเราได้สวมใส่ ถ้าเราได้ใช้ สินค้าทุกตัวนะคะ มีประโยชน์ แล้วก็เป็นวิธีการทางเลือกอีกวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เรามีสุขภาพดี แล้วก็มีรายได้ตามมา ซึ่งเราใช้เวลา หลังจากเลิกงานแล้ว เรามีอาชีพประจำอยู่แล้ว ทีนี้เราเอาเวลา ว่างทำเสาร์อาทิตย์แล้วก็หลังเลิกงานค่ะ
ครับนะครับคุณอีทครับ
ครับ
นะครับจากการที่ประสบความสำเร็จนะครับที่ SMD นะครับอยากจะนะครับแนะนำอะไรนะครับกับพี่ๆน้องๆที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ธุรกิจของชุดกระชับสัดส่วนนี้ครับ
ก็จริงๆแล้วเราก็พูดความจริงกับทีมงาน
ครับ
ไปบอกความจริงกับเขาว่า
ครับ
เป็นนี้นะชุดอย่างนี้มีพลังงานไฟเฟรดอย่างนี้นะ
ครับ อืม
เราใส่แล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะได้ผลเร็ว
ครับ
ครับ ก็ชวนเพื่อนฝูงมา
ครับ
ครับ ก็คงไม่มีปัญหาเรื่องนี้ผมดูชุดแล้วก็โอเคครับ
อ๋อนะครับในฐานะนะครับจริงๆแล้วนะครับเราก็อยู่ที่จังหวัดต่างจังหวัด
ครับ
นะครับ
บุรีรัมย์ครับ
มีอุปสรรคไหมครับในการทำงานจากต่างจังหวัดนะครับคุณอีทครับ
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเดินเข้าสู่งานนะครับ
ก็คงไม่มีนะครับเพราะว่าผมก็ใช้เวลาหลังจากแฟนเลิกเรียน
ครับ
เดี๋ยวงานเรา
มาตอน
ครับ
จะเริ่มแล้วนะครับ
เย็นใช้เวลาวันละ 2-3 ชั่วโมงนะครับ
ครับ ครับ
ก็เสาร์อาทิตย์ก็เต็มวัน
แต่งหน้าทำ
อา
ก็ผมเป็นคน present เอง
ผมที่แขวนครับ
ครับ
ทุกอย่างครับ
อ๋อ
แผนตลาดด้วยสินค้าผมจะ present ทุกอย่าง
สวยแล้วครับ สวยหรือยังครับ
นะครับ
<laughs> นะครับคุณน้อยครับนะครับอยากจะฝากอะไรนะครับให้กับพี่ๆน้องๆนะครับไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพไหนที่กำลังจะเข้าสู่นะครับวงการธุรกิจของ
สวยเสร็จไหมครับ
เชิญประจำตัวบนเวที
SMD ครับคุณน้อยครับ
ก็อยากจะฝากว่าบริษัท SMD ของเรานะคะ
น้องแก้วของจันนี่คือนางฟ้า
เป็น
วันนี้มีทั้งชมพูแล้วก็นางฟ้าเข้าสู่
บริษัทที่ ทำให้เรามีสุขภาพดี แล้วก็มีรายได้
อธิบายไม่ถูกค่ะ
ดี แล้วก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้
ดิฉันนั่งอยู่ข้างหลังนี่
เราปลดหนี้ได้นะคะ ขอให้
สุดยอดจริงๆค่ะ
ท่านผู้ชมรายการตอนนี้อยู่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นความสวย แล้วก็กลิ่น
ให้รีบเข้ามาทำ SMD ของเรานะคะ ก็จะมีรายได้
กลิ่นสเปรย์
แล้วก็มีสุขภาพดีอย่างตัวดิฉันเองค่ะ
อย่าไปคิดมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ครับสำหรับ
คุณ
ไม่
ผมนี่
อีทครับ
ต้องกลัวค่ะ
พอดีท่านนายกก็ให้ฉายาผมนะ
ชุดของเรานี่กำจัดแบคทีเรียได้
ครับ
ครูอิทอาทิตย์ละแสนครับ
99.9% ค่ะ
ครูอิทอาทิตย์ละแสน
อ่าฮะอ๋อ
อยู่
คือ
ข้าง
ฉายา
ฉายา
หลังนี้นะคะ
นามฉายา
ฉายาคุณ
20
นาม
อีทคุณอีทอาทิตย์ละแสน
คนอยู่ก็ไม่มีกลิ่นค่ะ
ใช
ว้าว่นะครับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนะ
เขากลิ่นเหมือนกันหมดนะคะพี่ตู่
ครับ
ครับของ SMD แน่นอนนะครับคงจะสงสัยว่านะครับจะติดต่อได้ที่ไหนนะครับ คุณน้อยครับ
ก็
คุณน้อยหมด
โทรติดต่อครูน้อยเองเลยก็ได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 089-580-2502 ค่ะ
ครับสำหรับเบอร์ผมครับ089 946 0054ครับ
นะครับหรือว่าตามที่โต๊ะวิ่งข้างล่างนี้นะครับจะมีเบอร์โทรของทั้งคุณน้อยแล้วก็ของคุณอีทนะครับวันนี้ดีใจคุณน้องคุณอีทนะครับให้เกียรติเข้ามาร่วมรายการกับ
ครับครับ
ค่ะ
เราทราบข่าวว่าในเดือนนี้จะมีอะไรนะแต่งงานรอบ2นะครับท่านผู้ชมนะครับรอแสดงความยินดีกันด้วยนะ
ค่ะ
ครับครับครับ
<laughs> นะครับวันนี้นะครับผมกิรติอนันต์สวนชัยนะครับ คุณน้อยแล้วก็คุณอีทต้องขอลาไปก่อนนะครับขออนุญาตนะครับในโอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่
ค่ะค่ะ
ครับครับ
นะครับขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มากครับ